ดวงรายวันของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารวันนี้นะคะ คุณคิดเรื่องเดินทางนะคะ หลายๆคนนะคะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับปัญหาและหลายๆอย่างนะคะ รู้สึกคิดหนักคิดมากคิดเยอะมีเรื่องไม่สบายใจ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนะคะ หลายๆคนอยากอยู่คนเดียวนะคะ ระวังปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็อุบัติเหตุด้วยนะคะ คุณจะได้รับข่าวจากทางไกลนะคะ ใครที่รอข่าวมีโอกาสได้ข่าวนะคะ ช่วงนี้มีเรื่องให้คิดให้ตัดสินใจมีเรื่องกังวลนะคะ ระวังปัญหาด้านสุขภาพนิดนึงนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้องอดทนกับปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะ อาจจะต้องเหนื่อยและหนักนะคะ หลายๆคนคิดจะซ่อมบ้าน ซ่อมแซมบ้านคิดถึงบ้านนะคะ กังวลเรื่องบ้านคุณจะได้รับข่าวดีจากทางไกล ใครที่รอข่าวอยู่มีโอกาสได้ข่าวนะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้าน เลขที่บ้านแล้วก็เด็กให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณวันนี้คือสีเขียว สีแดงแล้วก็สีฟ้าให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ หก เจ็ด หนึ่ง นะคะ หก เจ็ด หนึ่ง สอง นะคะ สลับสับเปลี่ยนกันได้ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ